มาดูความสมจริงเนี่ยผม นี่ครับล้อเปื้อนโคลนนะทุกคนดู ถ้าเราเลี้ยวแบบว่า หักล้อหน้าก่อนเนี่ยมันจะออกไม่ได้เลยนะทุกคนนะเอ้ย เอ้ย เอ้ย ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอุ๊ยอุ๊ย นี่ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โห เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 25 นะครับผมสำหรับ EP นี้ผมจะมารีวิวเจ้า กิก้านะครับผมนะไม่ใช่ครับผมนะ ผมจะมารีวิวเจ้าเดก้านะครับผมนะฮะของช่างเอี่ยวลั่นทุ่งนั่นเองครับผมนะฮะก็ EP ก่อนหน้านั้นนะครับเล่นแบบว่าเป็นทีมครับผมนะฮะ EP นี้ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวแยกให้ชมกันแบบจะชัดๆไปเลยนะครับผมนะฮะนี่นะครับผมก็เราอยู่กับ เกม Farming 25ครับผมนะทุกคนดูนะฮะ อันนี้หมอกหรือว่าฝุ่น PM นะเนี่ย <laughs> นะฮะในเกมนี้เป็นหมอกนะทุกคนนะครับผมนะฮะนี่นะครับ เป็นหมอกนะทุกคนนะครับผมนะฮะผมจะมา ขับรถเล่นนะครับในแบบนี้นะครับผมนะขับรถรีวิวนั่นเองครับผมนะฮะนี่วันนี้เราก็มากับพ่วงด้วยนะครับผมนี่ตัวลูกครับผม ตัวลูกนี่มีผ้าใบติดมานะฮะไม่ได้แกะออก <laughs> นะฮะนี่ เฮ้ยทะลุได้เว้ย <laughs> แหม บักนะครับผมนะฮะยังไม่อัปเกรดนะ แต่ตัวแม่ทะลุไม่ได้ครับผมนี่ก็สวยครับผมนะฮะพอมาอยู่ในเกมนี้ก็ มีความสดของสีแล้วก็ความสมจริงนะครับผมนะฮะ เยอะเลยนะทุกคนนะครับ ล้อ แบบเลดทุกคนนะ ไม่ลายล้อมันไม่เหมือนกันวะเนี่ยแปลก <laughs> นี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปวิ่งรับหินนะทุกคนนะครับผมนะฮะแล้วก็ลองมาดัมดูครับผมนะฮะ ในแบบนี้นะทุกคนนะขึ้นรถไปเลยครับผม ยื้อชนปานเจริญนะครับ แน่มีรถตำรวจจอด ทำอะไรไม่รู้ฮะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับรถไปครับผมไปรับหินนะครับผมนะฮะจากไซโลนะ เรามาลอง เทกันดูครับผม นี่โหดูหมอก สวยจัดเลยทุกคนนะ เวลาช่วง8 โมงครับผม จืด ไปทางไหนวะเนี่ย จำทางไม่ค่อยได้ ทางนี้หรือเปล่าน่าจะเป็นทางนี้โอ้โห มองเกือบไม่เห็นทางทุกคน นะฮะ มืดเลยฮะ เปิดไฟได้ไหม ฝุ่นหรือหมอกฮะ <laughs> โอ้โห มองไม่เห็นทางเลยทุกคนนะ โอ้โหนี่หรือเปล่าที่ว่าฝุ่น PM นะฮะทุกคน บอกว่าขับรถนี่เกือบมองไม่เห็นทางเลยนะ อุ้ย แม่มันจะเข้ามาในเกมขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ฝุ่น PM ฮะ ในเกมนี้เป็นหมอกนะไม่ใช่ฝุ่นเด้ดูโอ้โห ช่วงประมาณ8 โมงครับ พอขับได้อยู่นะขับได้อยู่ ไปฮะ แหมแมปก็ค่อนข้างสวยฮะ เหมือนแมปบ้านเรานะฮะอันนี้คล้ายๆต้นสักทองเลยฮะด้านข้างเนี่ยฮะ ใช้ได้ใช้ได้ เสาไฟแบบว่าบ้านนอกหน่อยนะ <laughs> อะไรวะบักกระโดด วนรอบแมปเลยทุกคนนะ เรามาดูแบบมุมมองด้านหน้าเนี่ยฮะ มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ <laughs> นี่สายๆหน่อยก็เริ่มไม่มีฝั่งนี้ไม่ค่อยมีหมอกเลยฮะ เลาะเลียบแม่น้ำไปฮะ โอ้โหเสียงเด็กแว้นครับ ดังลั่นเลย <laughs> พอดีบ้านพักอยู่ข้างๆถนนครับผมนะฮะเสียงรถขับผ่านนี่ลั่นเลย ไปครับ ไปรับงานที่ ไซโลเฮ้ย ผิดทางแล้ว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอ้ยใช่เปล่าวะ ลัดทุ่งมาแล้วฮะ ประมาณ700 เมตรครับผม ไฟท้ายติดได้ยังไงวะเนี่ยงง มันมีไฟท้ายติดนะฮะ <laughs> แล้วขวาครับผม นี่ หมอกนะจัด วิ่งตามทางนี้ไปก่อนครับ ข้างหน้านี่ฮะขาวโพลนเลยทุกคน <laughs> นี่ครับ ไปครับผม แม่แบบนี้น่าไปแปลงเป็นแมปไทยฮะ เพราะว่าถนนมันมีความใกล้เคียงฮะเราแค่เอาปั๊มปตท.กับวัดเข้าไปครับเป็นแมปไทยแล้วนะฮะ <laughs> เห็นมาหลายแมปแล้วนะฮะแมปไทยใส่ปั๊มปตท.เข้าไปครับ แล้วก็ วัดนะครับผม <laughs> กลายเป็นปั๊ม <laughs> กลายเป็นแมปไทยฮะ นะฮะ แปลกดีไงนะครับผม นี่ผมจะฝากตัวลูกไว้ก่อนนะครับผมนะเพราะว่า ไม่ได้ใช้งานครับวันนี้ สั่งแค่ อะไรนะ ดัมเดียวครับผมนะดูครับผม นี่ครับความสมจริงของเกมนี้ฮะ ตรงพื้นนาครับผมเวลารถเหยียบไปจะเป็นรอยลึกเลยนะคนนะ เดี๋ยวพาทุกคนไป ย่ำน้ำสักหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ เรียบร้อยครับผม เติมหินเติมหิน สวยงามฮะ จัดเต็มจัดเต็มเลยครับผม ตัวกระบะเขามีตัวกันเศษด้วยครับผมนะฮะ กันเศษร่วงครับผม นี่แต่ผมบรรทุกหนักแล้วพาลงตรงน้ำดูฮะ ไม่มีน้ำ <laughs> ลงเปิดน้ำดูก่อนเราจะเล่นน้ำกันนะฮะ <laughs> นี่โอ้ยเปิดแป๊บเดียวฮะน้ำเต็มเลยฮะ ตำลุยโคลนกันดูฮะทุกคน โอ้โห มันทำให้สมจริงอยู่นะฮะล้อฟรีเลยครับผมเนี่ย นี่ดู แล้วถามว่า ลงมาทำไมฮะ มันทุกหนักด้วยฮะ มาดูความสมจริงเนี่ยผม นี่ครับล้อเปื้อนโคลนนะฮะทุกคนดู ถ้าเราเลี้ยวแบบว่า หักล้อหน้าก่อนเนี่ยมันจะออกไม่ได้เลยนะทุกคนนะ มีการติดเลยนะทุกคนดู นี่ ไปครับ ออกได้หรือเปล่า ลงมาทำไมลงมาทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ย หนักไหมฮะหนัก ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอุ้ยล้อฟรีล้อฟรี อุ้ย จะติดแล้วทุกคน เอ้ย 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 ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า นี่ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โห แย่อยู่แย่อยู่ฮะต้องกระชากครับผม อุ้ยเรียบร้อย อุ้ย อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นนะฮะ แหมเกือบไม่รอดนะทุกคนเนี่ยครับผม โอ้โหดู จมเลยฮะ ดูครับมันเปื้อนโคลนครับล้อสมจริงมากครับ Farming 25ครับผมดู สุดจัดนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดำอยู่แถวนี้นะครับผม นี่ยังไม่ได้รับงานจริงฮะ ทดสอบดำเฉยๆครับผม ดินมันไม่เทได้ครับ นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผมนี่ตามฉบับเดี๋ยวช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับผมนะโอเคครับผม EP นี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะใครที่ชื่นชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะกันนะฮะแล้วก็ใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับก็ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าทุกคนบ๊ายบาย